วันนี้ปอนมีเรื่องราวที่น่าสนใจของเครื่องบินอวกาศไร้คนขับ Project X-37 เนี่ยอยู่ในความดูแลขององค์การ NASA ที่วางแผนสร้างเป็นยานทดสอบแนวทางและการลงจอดกับยานโคจรซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1999 โดยยาน X-37B ถูกปล่อยออกไปทำภารกิจ OTV-6 ในวันที่ 17 พฤษภาคมปี 2020 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้ พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับ และวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภควัฒน์รัตนสิริอำไพครับ คุณผู้ชมครับ เทคโนโลยีสายงานต่างๆเนี่ยล้วนมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านอวกาศ วันนี้ปอนมีเรื่องราวที่น่าสนใจของเครื่องบินอวกาศไร้คนขับที่ถูกส่งออกไปในอวกาศ และเคลื่อนตัวในวงโคจรรอบโลกมากว่า 500 วันแล้วครับ ซึ่ง Science Around Us ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเครื่องบินอวกาศไร้คนขับลำนี้กันครับ เครื่องบินไร้คนขับลำที่ผมพูดถึงนะครับ มีชื่อเรียกว่า X-37B ครับ เป็นเครื่องบินไร้คนขับของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ก่อนที่จะไปเล่าถึงภารกิจที่โคจรอยู่บนวงโคจรรอบโลกกว่า 500 วัน ผมขอเล่าถึงที่มาของเจ้า X-37B นี้ก่อนนะครับ เดิมทีนะครับ Project X-37 เนี่ยอยู่ในความดูแลขององค์การ NASA ที่วางแผนสร้างเป็นยานทดสอบแนวทาง และการลงจอดกับยานโคจร ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1999 ต่อมาภายหลังนะครับ NASA เนี่ยได้ย้ายโปรเจกต์ X-37 นี้นะครับไปยังกองทัพสหรัฐในปีคริสต์ศักราช 2004 ครับปัจจุบันนะครับ X-37B เป็นยานอวกาศทดสอบวงโคจรที่พัฒนามาจากเจ้า X-37A ของ NASA เพื่อรองรับการใช้ภารกิจการโคจรได้หลายครั้ง ซึ่งดำเนินการโดย The Air Force Rapid Capabilities Office นั่นเองนะครับ X-37B นะครับมีจุดเด่นที่สำคัญ 2 ประการ คือเป็นเทคโนโลยียานอวกาศที่สามารถใช้ซ้ำได้ครับ ถือเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในโลกที่สนับสนุนงานด้านอวกาศในระยะยาวทำงานในวงโคจรระดับพื้นโลก นอกจากนี้นะครับยังใช้งานสำหรับการทดลองที่สามารถกลับมาตรวจสอบบนโลกได้ แม้ว่ารูปร่างของ X-37B จะคล้ายกับกระสวยอวกาศ แต่มันพิเศษตรงที่มีขนาดเล็กกว่ามากๆครับ มีความยาวประมาณ 8.8 เมตร สูง 2.9 เมตร และมีปีกกว้างน้อยกว่า 4.6 เมตร น้ำหนักรวมสิ่งของบรรทุกประมาณ 5 ตันครับ เพราะถูกสร้างให้เป็นเทคโนโลยียานอวกาศที่ใช้ซ้ำได้นะครับทำให้ตั้งแต่เปิดตัว X-37B นี้นะครับ ได้ทำภารกิจทดสอบวงโคจรไปแล้ว 5 ครั้ง นั่นคือ OTV-1 ถึง OTV-5 ครับ โดย OTV นะครับย่อมาจาก Orbital Test Vehicle โดยยาน X-37B ถูกปล่อยออกไปทำภารกิจ OTV-6 ในวันที่ 17 พฤษภาคมปี 2020 ครับ ถือเป็นภารกิจแรกที่ทดลองการติดโมดูลเพิ่มเติมไว้ท้ายยานอวกาศสำหรับบรรทุกคนหรือวัตถุไปยังวงโคจรได้ครับสำหรับ OTV6 นะครับเป็นภารกิจล่าสุดที่กำลังปฏิบัติการอยู่นะครับอย่างที่กล่าวไปเมื่อต้นรายการนะครับว่ายานอวกาศไร้คนขับ บินอยู่บนวงโคจรของโลกได้กว่า 500 วันแล้วนั่นเองครับ เรียกได้ว่าการทดลองวงโคจรในภารกิจ OTV6 นี้นะครับมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยเลยครับ ทั้งเป็นครั้งแรกที่มีการติดตั้งโมดูลสำหรับบรรทุกคนหรือวัตถุขึ้นไปในวงโคจรด้วย และการอยู่บนวงโคจรกว่า 500 วัน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เพราะยังไม่มีกำหนดการเลยว่าจะกลับมายังโลกเมื่อไหร่ มาร่วมลุ้นกันนะครับ ว่าเจ้า X-37B กับภารกิจในครั้งนี้จะอยู่บนวงโคจรได้นานสุดกี่วันกันครับสำหรับสาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในช่วงหน้าปอนจะพาทุกคนมาทำการทดลองมะเขือเทศกับการเตือนภัยกันครับ ติดตามได้ในช่วงสาระน่ารู้ครับ